ทักทายค่ะพี่น้อง มื้อนี้พามาหาบักเขียบไปกิน บักเขียบ บักเขียบตาตี หน่วยจั่งใดพี่น้อง บ่แม่นนกกิน จั่งใด๋ค่อยสิเอาได้ บักเขียบ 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 บักเขียบหนังเด้พี่น้องนี่ สุกหวาน หน่วยบ่ใหญ่ดอก แต่ว่าหากสุกหวาน หวานฉ่ำ พี่น้องพาเบิ่งบักเขียบ โอ้ บักเขียบก็อยู่สูงคัก พี่น้อง บักเขียบ หาบักเขียบซื้อกิน บักเขียบมันต้นสูง บ่ได้ตัดตอน สอนมัน มันอยู่สูง มันพอโบมเลยพี่น้อง มาเอาบักเขียบเด้อพี่น้อง มาเอาบักเขียบไปกินเด้อ ให้แต่นกแต่หนูกิน เพราะว่าบ่ได้มาเบิ่ง กินบักเขียบค่ะ สูงสูง นี่ได้เฮาบ่ถึง เฮาไว้ให้นกให้หนูกินก็ได้พี่น้อง พุ้นน่ะ สูงโพด เช้านี้พาพี่น้องมาปิดบักเขียบ มาต้นบักเขียบค่ะ เบิ่งแหน่ บักเขียบหนัง แต่น้อยๆก็จริงเด้อพี่น้อง หวานหวานหวานฉ่ำ คลิปนี้พามาเบิ่ง มาเก็บบักเขียบ บักเขียบ นี่พี่น้อง บักเขียบ ต้นมันอยากสูง สูงอยู่แต่ว่า สุกหวาน เนื้อเหนียว บักเขียบหนัง หน่วยบ่ใหญ่ดอก มันบ่ได้บำรุงมันหยัง แบบตามธรรมชาติ คลิปนี้ก็พามาเก็บบักเขียบค่ะพี่น้อง ตอนเช้า เอาคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้องเด้อ พบกันคลิปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ สวัสดีค่ะ